ศาสตร์จะทดลองใช่ไหม E2 explore พอ E3 ปั๊บเขาก็ explain พอเด็กเข้าทดลองเสร็จมีตารางเสร็จใช่ไหมเด็กก็อ่านอธิบายก็อธิบายได้ explain ได้ใช่ไหมพอเข้า E4 ก็เห็นไหมครับ elaborate เห็นไหมครับเข้าสู่ของการ นำเสนอเผยแพร่ความรู้และสุดท้าย E สุดท้ายเห็นไหมครับ evaluate ก็นำความรู้ไปใช้ประเมินความรู้ก็ 5E เหมือนกัน เพราะทฤษฎีการสอนวิทยาศาสตร์แบบ 5E ที่อยู่ในกระบวนการวิจัยที่ท่านเป็นครูแล้วก็ 5 ขั้นเหมือนกัน อันอื่นเลยครับไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์สังคมศึกษาครับลุยครับมี 5 ขั้นหมดเลยครับ นะชุดนี้ผมเอามาให้กับท่านรองถือไปแล้วนะอย่างการสอนคณิตศาสตร์เห็นไหมครับก็มี 5 ขั้นเหมือนกันอันเดียวกัน เช่นการสอนคณิตศาสตร์ครับเริ่มต้นจากปัญหาชีวิตประจำวันใช่ไหมแปลงข้อมูลเป็นภาษามีการวางแผนแก้ปัญหาสรุปความรู้สื่อสารความรู้ด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็นำไปใช้ก็ 5 ขั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็บอกว่ากระบวนการครับทุกวันเนี่ย ในการเรียนการสอนและการทำงานเนี่ยรัดให้มันเหลือ 5 ขั้น ท่านจำได้ไหมครั้งหนึ่งครับเมื่อสมัยสัก15 ปีที่แล้วเนี่ยเราเอาของกาเย่มา กาเย่เป็นนักคิดนะ นักคิดก็จริงแต่กาเย่บอกเป็น 9 ขั้น คือกาเย่เนี่ยจะบอกเรื่องการประเมินด้วยนะ วางแผนต้องประเมินด้วยแต่ 5 ขั้นนี้ตัดคำว่าประเมินแผนออกสังเกตไหมถ้าจริงก็คือเหมือนกาเย่เลย แต่ว่าตัดคำว่าประเมินทางเลือกออกเห็นไหมตัดออกไป 3 ขั้น 4 ขั้นตัดออกไปนะมันก็เหลือ 5 ขั้นหลักๆเป็น 5 ขั้น มันไม่แตกต่าง 20 ปีที่แล้วครับที่ การเรียนการสอนแบบ inquiry วิทยาศาสตร์เข้ามานะเขาสอนแบบ project learning เข้ามาก็ 5 ขั้น พอต่อมาสัก10 ปีที่แล้วเนี่ยกาเย่เข้ามากระบวนการทักษะกระบวนการ 9 ขั้นใช่ไหมทีล่าสุดนะครับก็มาใช้กระบวนการ 5 ขั้นของตำหลักบันได 5 ขั้น ไม่แตกต่างครับหมุนไปหมุนมาอยู่นี้แหละนะ ท่านว่าแตกต่างไหม ชีวิตก็มีแค่นี้ชีวิตเนาะ อยู่บ้านก็แบบนี้ใช่ไหมเอ้าท่านลองดูชีวิตท่านดิเหมือนกันเลยอ่ะ ท่านจะลองทำกับข้าวให้สามีกินสักชิ้นหนึ่งอ่ะท่านดูดิ เอา ไปพบอาหารใหม่ๆเริ่มต้นปุ๊บ ไปกินเสร็จเอ๊ะอร่อยนี่ อร่อยนี่ถามว่าเพราะอร่อยนี่ท่านต้องตั้งคำถามว่าไงอร่อยนี่ หรืออาหารชิ้นหนึ่งไม่รู้จักเลยครับอร่อยนี่ อาจจะเป็นอาหารแถวแถวญี่ปุ่นเลยอร่อยนี่ ท่านบอกท่านอร่อยแต่นึกถึงแป๊บเลยสามีกับลูก สามีกับลูกจะกินอะไรปั๊บท่านนึกถึงว่าตั้งคำถามที่หนึ่งอะไร เฮ้ย มันมีส่วนผสมอะไรใช่ไหม ไอ้สอง เฮ้ยจะลงทุนตั้งเท่าไหร่เนี่ย ฉันจะทำกระบวนการทำยังไงใช่ไหม ใช่ป่ะนี่อันนี้ภรรยาคิดใช่ไหม และสี่จะประกอบยังไงใช่ไหม ใช่ไหมครับ พอท่านสนใจแล้ว ทำไงครับขั้นที่หนึ่งตั้งคำถามใช่ไหมเฮ้ยมันจะทำแล้วมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างมีขั้นตอนยังไงบ้างใช่ไหมมันทำขั้นตอนยังไงคำถามได้แล้วขั้นที่หนึ่งครับขั้นที่สองท่านทำไง ขั้นที่สองครับท่านก็ไปหาอ่านจริงไหมไปหาโบชัวอ่านท่านไปเข้าอินเทอร์เน็ตท่านลองไปถามคนที่มันกำลังทำจัดๆอยู่นี่ใช่ไหมไปสังเกตมันได้ไหมไปยืนดูนี่ไงขั้นที่สองครับ นี่เริ่มต้น ค้นคว้าครับไปอ่านไปดูไปถามใช่ไหมปั๊บมาขั้นที่สามคือท่านมาทำอะไร มาทำใช่ไหมมาผัดชัดๆที่บ้านครับซื้อมาลองผิดลองถูกเนาะ มาผัดมาหั่นมาอะไรครับมาทำแล้วตอนนี้มีดบาดมือบ้างเนาะเอา เค็มบ้างเปรี้ยวบ้างชิมไปเรื่อยใช่ไหมขั้นที่สามจริงไหม แล้วท่านได้ความรู้ไหมทีนี้ ชิมดูเฮ้ยมันอร่อยมันไม่อร่อยก็ทำใหม่จริงไหมท่านทำไปทดลองไปผัดไปถ้าไม่อร่อยจะให้สามีกินครับ ไม่กล้าให้กินเนาะต้องอร่อยจานที่สี่อร่อยเก็บไว้ให้สามีกินแล้วเผลอเอามาเธอลองกินจานแรกดูสิ แต่จานที่สองแตกต่างกันไหมนักประเมินอีกใช่ไหมครับ พอขั้นที่สี่ ทำไมครับทีนี้ครับ พอสามีกินดีเรียบร้อยแล้วเป็นไงขั้นที่สี่ครับ สามีก็ชมเนาะ เธอเนี่ยเรียกอะไรนะเนี่ยทำไมอร่อยจังเลยที่มือใครซื้อมาจากไหนนะ ทำเองเหรออย่างนี้เป็นแม่ครัวหัวป่าได้นี่เดี๋ยวเกษียณแล้วให้ไปเปิดร้านเนาะนะเห็นไหมขั้นที่สี่ทำอะไรครับ ไปเผยแพร่ใช่ไหม ใช่ไหมครับเผลอเป็นกูรูเลยนี่ผัดอย่างนี้อ่ะเขียนตำราขึ้นมาเองจริงไหม สรุปความรู้เขียนตำราเผยแพร่เอามาสอนเด็กในโรงเรียนได้ไหมเอามาสอนในโรงเรียนนะครับ พอสอนเรียนชมฝีมือเสร็จไม่พอครับก็ทำกับข้าวไปให้ พ่อตาแม่ยาย เอาไปให้เพื่อนบ้านลองกินดูซิใช่ไหมนั่นมีจิตอาสาใช่ไหมมันเกิดกระบวนการอัตโนมัติเห็นไหมครับ เอ๊ะมันไม่เห็นมีอะไรผิดแปลกกับธรรมชาติของชีวิตเลยเนาะ ซึ่งเดิม แต่กายเรียกว่า9ขั้นตอนนี้มันมากไป9ขั้นมาทีเดียวหายหมดเลยทั้งประเทศครับไม่เอา9ขั้นลงเหลือ5ขั้นจะทำได้ไหม เอา9ขั้นไม่เอา5ขั้นทำได้ไหมทีนี้ได้มั่นใจมันได้เอา นะทุกวิชาครับดูดีเหมือนกันหมดเลยไม่ยุ่งยาก ครับอันนี้ก็จะมาตามเรื่องที่2เนาะนะฮะก็พูดถึงเรื่องของการเรียนการสอน5ขั้นนี้แหละครับเดี๋ยวจะพูดคุยกันภายในนะว่าเป็นยังไงเนาะนะ ทีนี้อันที่3ครับจะพูดถึงเรื่องนะฮะที่เราทำจะพูดถึงเรื่องของการทำโครงการพิเศษเยอะแยะเลยครับ ตอนนี้โรงเรียนเราเข้าโครงการเยอะแยะใช่ไหมอันที่1โครงการโรงเรียน เศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมครับ ตอนนี้ท่านต้องได้ข่าวดีแล้วนะ ถ้าหากท่านไปเปิดเว็บไซต์รางวัลพิเศษ สำหรับโรงเรียนที่จะได้ว13นะครับว13นี่แปลว่าท่านเอารางวัล3รางวัลนี้ครับเสนอเชี่ยวชาญได้เลยนะครับ3รางวัลนะปรากฏว่ามันมีอันหนึ่งคือ โครงการโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงครับได้แล้วนะครับเนาะแค่เป็นสถานศึกษาพอเพียงก็ได้1รางวัลแล้วนะ ท่านผอ.นันครับ แต่ต้องภายใน3ปีนี้นะ ไม่นับตั้งแต่ปี46นะครับนับย้อนหลังจากนี้ไป3ปี ดังนั้นใครที่ประเมินช่วง3ปีนี้ที่ผ่านมานะครับถ้าเป็นสถานศึกษาพอเพียงแล้วเนี่ยนับ1รางวัลแล้วนะ ตอนนี้เชี่ยวชาญได้ง่ายขึ้นแล้วตอนนี้นะครับนะ แล้วได้เยอะเลยครับคนที่ได้ก็คือคนที่ทำทีมที่ทำนะให้มีคำสั่ง ใครทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วมีคำสั่งให้นะฮะแล้วก็มีการทำกิจกรรมต่างๆให้แล้วก็ไปรับเกียรติบัตร พอนำไปรับแล้วเนาะ ไปรับยังครับเรียนเรา รับที่เชียงใหม่รับเชียงใหม่เร็วๆนี้นะรับปั๊บมาก็นับ1รางวัลแล้วนะครับโรงเรียนเราผ่านแล้วนะ นี่ก็ประกาศล่าสุดเป็นรางวัลปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับหากว่าท่านทำต่อเนื่องเป็นฐานศึกษาต้นแบบหรือฐานศึกษาแบบศูนย์เรียนรู้ท่านอีก1รางวัล เพราะนั้นเศรษฐกิจพอเพียงได้2รางวัลเลย เห็นไหม ฐานศึกษาพอเพียงนี่ก็ได้1รางวัลแล้วทำต่อเองนะครับ เป็นสาต้นแบบหรือเป็นสถานศึกษาแบบศูนย์เรียนรู้อีก1รางวัล เศรษฐกิจพอเพียงได้ทั้ง2รางวัลเลยครับโครงการเดียวได้2รางวัลเลยนะ ท่านหาอื่นอีก1รางวัลครับ ซึ่งตอนนี้กำลังทำเรียนสุจริตต่ออีก1รางวัลครับล่าสุดนี่นะ มันต่อเนื่องกันนะพอเพียงกับเศรษฐกิจพอเพียงมันต่อเนื่องกันเลยนะครับนะตอนนี้โรงเรียนเราเข้าสู่ กระบวนการโรงเรียนสุจริต ท่านผอ.ประชุมมาแล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้มะรืนเดี๋ยวมีกรรมการประชุมเสร็จท่านจะเห็นความแปลกใหม่ในโรงเรียนครับ เพราะว่าบอกว่าเดี๋ยวเริ่มต้นปั๊บก็จะมีการแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบต่อไปก็จะมีเด็กกล่าวคำปฏิญาณตนกล่าวคำปฏิญญาสุจริต ทุกคนในโรงเรียนนะอาจจะเริ่มแปลกอะไรขึ้นเรื่อยๆนะจะมีปปชนักเรียนจะมีปปชครูเยอะแยะเลยสนุกสนานที่นี่เนาะเอาได้หนึ่งรางวัลพอประเมินได้ป้ายปั๊บได้หนึ่งรางวัลครบ3รางวัลเลยครับ เห็นไหมเชี่ยวชาญกันเต็มเรียนทีนี้ สนุกเลยนะเห็นไหม เห็นไหมครับโรงเรียนวิถีพุทธนะฮะเดี๋ยวจะพูดถึงวิถีพุทธด้วยครับวิถีพุทธนี้ก็ทุกโรงครับจะต้องทำกิจกรรม29อย่าง 29 อย่างนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังในช่วงที่2นะว่าทำอะไรบ้างเนาะอันนี้ก็เป็นโครงการที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็โรงเรียน สวนพฤกษศาสตร์ ก็คือเมื่อกี้เห็นป้ายเลยใช่ไหมมีชื่อต้นไม้นะครับให้เด็กรู้จักต้นไม้ตามแนวพระดำริของสมเด็จพระเทพนะฮะต้นไม้ชนิดนี้เป็นยังไงให้เด็กสัมผัสกับธรรมชาติเนาะ เด็กหัดธรรมชาติครับสัมผัสให้รู้จักชื่อต้นไม้ต่างๆครับอันนี้อีกหนึ่งรางวัลนะ ครับโอ้โรงเรียนเราเรียนเยอะแยะเลยทีนี้ครับนะครูก็ทำที่คนละโครงการโครงการโครงการไปเนาะ แล้วก็โรงเรียนพระราชทานพอปี58พอนั้นบอกว่าโอ้ทุกอย่างพร้อม ปีหน้าโรงเรียน Non Sungศรีธานีส่งโรงเรียนพระราชทานขนาดใหญ่ เพราะนั้นครับสุดยอดเลยทีนี้ เนาะเดี๋ยวเราจะไล่ฟังนะว่าเราจะมีประสบการณ์ครับเพราะปีหน้าเนี่ยใหญ่พิเศษ ของราชมาวิไลปีนี้โอ้โหนะต้องชื่นชมนะ ราชมาปีนี้แพ้คะแนนนิดเดียว นิดเดียวจริงๆเพราะไปแพ้โรงเรียนที่เขาส่งมาก่อนแล้วครับ เขามีความพยายามเนาะมาสองปีซ้อนเลยแข่งกับ สิรินธรนี่ก็ทำมา2 ปีเขาไม่ได้นะแต่พอปีนี้มาเจอราชมาเขาบอกว่าเขาขอก่อนเถอะราชมาเยี่ยมไม่เยี่ยมแต่เพราะว่าเขาส่งมาก่อนเพราะนั้นเขาบอกว่าเขามีความพยายามมากกว่า เราส่งปีเดียวฉะนั้นปีนี้ใหญ่พิเศษจะเป็นของราชมาวิไลแต่ต้องส่งอีกนะ ต้องส่งเพราะปีนี้ไม่พ้นราชมามือนี้ราชมาเพราะว่า มีความพยายามจริงไหม ผมจะบอกว่าเทคนิคในการที่จะทำโรงเรียนพระทานง่ายนิดเดียวครับคือท่านส่งก่อนเลยขึ้นชกก่อน ชกปั๊บปีแรกจะเพิ่งคิดว่าจะได้ไม่ได้นะเทคนิคนะ ขึ้นชกเลย ชกเสร็จปี2ส่งมาอีกครับ คนที่เขาประเมินเขาจะมีคะแนนเขาเรียกว่าคะแนนความพยายามครับต่อเนื่อง จริงไหม เป็นคนส่งผลงานเชี่ยวชาญนะส่งเสร็จท่านบอกปีแรกท่านผมลงส่งแล้วผมรู้ครับ ปีแรกเราขึ้นชกผมส่งก่อน มันตกช่างมันตกเสร็จผมซีหลอกแจกคุณชุลดาเลยไปอ่านดูสิคอมเมนต์ผมมา15 ข้อ พอปีที่2ผมส่งใหม่ครับชั่วเลยครับเห็นไหม เหมือนกันนะเพราะนั้นขอฝากราชมาปีนี้เอาด้วยเนาะ เอานโยบายประกาศแล้วเพราะนั้นก็ปีหน้าเนาะ เอาต่อเลยแล้วปี58ฟันชั่ว2 ปีพระทานได้ปั๊บทั้งโรงเรียนเลยนะว13ทั้งโรงเรียนครับ ลงในประธานนี้ได้ 100% เลยนะ ให้ท่านส่งเด็กด้วยส่งครูด้วยนะครับปีนั้นเอาให้มันในปี58เพราะนั้นเนาะเอาให้มันให้สนุกเลย เรียกว่าคุณครูจะลาออกก่อนหมดเลย มาเดี๋ยวออกก่อน จะออกไปไหนแม่เงินก็เยอะแยะแบ่งเดือนละ 4-5 หมื่น 6 หมื่นจะออกไปไหนมีใครจะรายได้ดีเท่าครูเนาะ อย่าเพิ่งออกก่อน อยู่ไปก่อนออกไปก็เงินเดือนหายตั้ง 30% สู้เนาะ ครับอันนี้คือโครงการพิเศษนอกจากการสอนนะมันเป็นสิ่งละอันพันน้อยที่เสริมคุณภาพการเรียนการสอนนะทิ้งไม่ได้นะ เราจะไปสอนอยู่ในห้องเรียน ไอ้ตัวอื่นไม่เอาไม่ได้นะครับต้องเอาตัวอื่นด้วยนะครับนะ อันนี้คือส่วนที่2นะครับนะเป็นส่วนของโครงการพิเศษครับ ทีนี้ส่วนที่3ก็จะมีอื่นๆอีกนะครับเรื่องของการสอนเสริมเรื่องภาษาต่างประเทศนะ สอนเสริมเรื่องของโครงการพิเศษ นะเยอะเลยครับนะภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอะแยะภาษาเวียดนามภาษาลาวภาษาอาเซียนต่างๆเยอะแยะเป็นสิ่งอันน้อยเนาะจะเข้ามานะครับนะ ครับอันนี้คือสิ่งที่โรงเรียนเราต้องทำนะครับทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะเบรกพักซึ่งนะครับให้ คุณประธานเสริมเรื่องของ ครับ เราจะเบรกกัน 10:30 เนาะ ช่วงหลังเบรกนี้เป็นเรื่องเรียนนำเสนอนะครับ